สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านวันนี้พบกับเราที่ช่องรวมแนวทางหวยเด็ดๆช่องที่จะพาทุกท่านไปเกาะติดข่าวสารเกี่ยวกับเลขเด็ดเลขดังทั ang ang ้งหลายทั้งในประเทศและนอกประเทศและวันนี้เราจะมาแนะนําแนวทางเลขเด็ดรายวันกันนะครับโดยเลขเด็ดรายวันครั้งนี้จะเป็นของหวยพม่า2ดีที่มีทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่ายจันทถึงสุกและในวันนี้จะมีเลขเด็ดตัวไหนบ้างไปวิเคราะห์กันได้เลยครับสวัสดีครับพบกันอีกครั้งนะครับวันนี้มาเจอกันในช่วงเวลาเดิมเราจะมาแบ่งปันแนวทางหวยพม่า2ดีกันอีกเช่นเคย โดยรอบนี้จะเป็นรอบของวันที่28พฤศจิกายนปี2565ทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่ายนะครับและเช่นเคยเราขอแจ้งผลรางวัลในงวดก่อนหน้านี้ในรอบวันที่25พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยผลหวยพม่า2อดีในรอบวันที่25พฤพศจิกายนในช่วงเช้าได้แก่74และช่วงบ่ายได้แก่47โดยจะเข้าตรงๆกับเลขกันหลุดในแนวทางที่ให้ไปเลยครับ คราวนี้มาดูแนวทางประจําวันนี้กันครับโดยเลขเด่นประจำวันที่28พฤศจิกายนนี้ได้แก่6และ2แบ่งเป็นเลขเด่นตัวหลักคือ6เลขเด่นตัวรองคือ2และยังมีเลขนิ้น2ตัวที่น่าสนใจได้แก่60 62 68 67 63 29 27 28 22และ20ครับอีกทั้งยังมีเลขกันหลุดเพิ่มขึ้นมาอีก4ชุดได้แก่74 04 18และ93และทั้งหมดนี้คือแนวทางหวยพมา่า2ดี ประจำงวดวันที่28พฤศจิกายนปี2565ทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่ายโดยที่ใครสนใจในแนวทางชุดนี้ก็สามารถนําไปประกอบการตัดสินใจในการเสี่ยงโชคได้เลยครับทางนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์และวิจารณญาณของทุกท่านในการเลือกเสี่ยงโชคด้วยนะครับขอให้มีสติติดอยู่กับตัวและสะตางค์ติดอยู่กับกระเป๋าเสมอส่วนในวันนี้ทางพวกเราทีมงานรวมแนวทางหวยเด็ด,ด,ดก็ขอตัวลาไปก่อนครับและอย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราโดยการกดไลค์กดแชร์กด u b s c r i b e เพื่อที่จะไม่ได้พลาดแนวทางหวยเด็ดๆในครั้งต่อไปวันนี้ถึงเวลาขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในครั้งถัดไปนะครับ